ค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ พบกับครูแพรค่ะ ครูแพรจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับเด็กๆที่ทำแล้ว ก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกไว้ข้างหลังว่า อ่า เด็กๆทำถูกต้อง แต่ถ้าเด็กๆนะคะทำไม่ถูกต้องก็ลบแล้วก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ ก่อนจะนำมาส่งครูค่ะ ค่ะ เรามาที่หน้าแรกนะคะ เราจะเรียนเรื่องพืชและสัตว์น่ารู้ค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนบอกชื่อของส่วนต่างๆของพืช อ่า ในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนมากเด็กๆรู้อยู่แล้วแหละ ว่าอันนี้เรียกว่าอะไร อย่างอันแรกนะลูก อันแรก ส่วนนี้คืออะไรคะผีเสื้อเนี่ยชอบอะไรเอ่ย ชอบบินไปตอมอะไร อ่า ดอกไม้ใช่ไหมลูก เด็กๆก็เขียนคำว่า ดอกไม้ อ่ะ ต่อไป ข้ามมาฝั่งข้อนี้นะลูก อันนี้เขาชี้มาตรงไหน เขาชี้มาตรงลูกๆ อันนี้เราเรียกว่า ส่วนนี้คือผล อ่ะ ต่อไปข้างล่างข้อนี้นะคะ ข้อนี้ เราเรียกส่วนที่ตั้งตรง ตรงนี้ใหญ่ๆตรงนี้ว่า ลำต้น รออำลำ ตอนอตอไม่โท ต้น ลำต้น ต่อไป ข้อนี้นะคะ ส่วนนี้คือ ใบ สระไอไม้ม้วน บอไม้ บอใบไม้นะคะ ใบ อ่ะ ต่อไป ส่วนนี้นะคะ อันนี้ลูกศรอาจจะชี้ไม่ค่อยชัด เด็กๆอาจจะงงว่า เออ มันเป็นส่วนของลำต้นที่ลากลงมาหรือเปล่านะคะ ความจริงเนี่ยลูกศรจะชี้ประมาณนี้ เนี่ย เนี่ย ส่วนเนี้ย ส่วนเนี้ย เราเรียกว่า ราก ลาก อ่า เสร็จแล้วใบงานที่หนึ่ง ถ้าเด็กๆทำไม่ทันนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยกดหยุด สต็อปวิดีโอไว้นะลูก อ่ะ เราก็เขียนให้เสร็จก่อนที่จะไปทำหน้าต่อไปนั่นเอง อ่ะ หน้าต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืช อ่ะ ให้นักเรียนบอกหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชนะคะ อันแรกอันนี้เราเรียกว่า ผลใช่ไหมลูก หน้าที่ของผลคืออะไร หน้าที่ของผลเด็กๆนึกถึง ถ้าอันเนี้ยเป็นมะเขือใช่ไหม ถ้าเด็กๆนึกภาพไม่ออกให้เด็กๆนึกถึง เอ่อ ส้มนะลูก ส้ม ส้มหนึ่งผลภายในส้ม จะมีอะไรอยู่ลูก ถ้าเราแกะส้มออกมาเนี่ย อ่า ภายในส้มหนึ่งกลีบของส้มเนี่ย ก็จะมีอะไรคะ เราเรียกว่า อ่า เม็ดส้มหรือว่าเมล็ดนะคะ อยู่ข้างใน ดังนั้นหน้าที่ของผล คือ ห่อหุ้มเมล็ด เด็กๆก็เขียนไปนะลูก ห่อหุ้มเมล็ด แล้วก็เรานะคะจะนำเมล็ดของส้มหรือว่าเมล็ดของต่างๆ ถ้าเด็กๆเคยปลูกถั่วเขียวผักบุ้งนะคะ เด็กๆก็จะรู้ว่า เออ เมล็ดเนี่ยนำไปปลูกได้ เราเรียกว่า ช่วย ใน การ ขยาย พันธุ์ อ่ะ ข้อแรกนะคะ ต่อไป ข้อที่สอง ข้อที่สองนะลูก ใบไม้ ใบไม้ของพืชนะคะ อันนี้เนี่ย เอ่อ จะเรียนในชั้นป สาม ป สี่ ขึ้นไปนะลูก แต่เด็กๆรู้ไว้ว่า ถ้าเขาถามว่าส่วนไหนของพืชที่ช่วยในการสร้างอาหารหรือว่าเปรียบสำหรับเป็นห้องครัวเนี่ย ก็คือใบไม้นั่นเอง ใบไม้ทำหน้าที่สร้างอาหารและมีหน้าที่หายใจก็คือการที่คายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ อ่ะไม่ใช่เด็กๆ ไม่ใช่คายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา คายแก๊สออกซิเจน คายแก๊สออกซิเจนออกมาให้พวกเราหายใจนั่นแหละ เพราะว่ามนุษย์ต้องการออกซิเจนในการหายใจใช่ไหมลูก ส่วนต้นไม้ต้นหญ้าทั้งหลายเนี่ยก็จะช่วยนะคะผลิตออกซิเจนนั่นเอง อ่ะนอกจากหายใจแล้วมีอีกหนึ่งอย่างคือคายน้ำอ่ะต่อไปลูกที่สามนะคะ ราก รากทำหน้าที่ยึดลำต้นไม่ให้ล้มนะคะอ่ะถ้าไม่มีรากนะเด็กๆคิดดูเหมือนเด็กๆไปปักกิ่งไม้หรือว่าอะไรมันจะไม่มีที่ยึดใช่ไหมลูก ก็อาจจะทำให้ต้นไม้เนี่ยล้มได้ ต่อไปรากมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินนะลูก แล้วก็นำไปให้ที่ใบเพื่อให้พืชเนี่ยสร้างอาหาร ทำให้พืชเจริญเติบโตต่อไปนั่นเองนะคะ ต่อไปลำต้นข้อที่สี่ ลำต้นก็คือช่วยลำเลียงน้ำและอาหาร ลำเลียงน้ำและอาหาร อีกหนึ่งอย่างก็คือชู กิ่ง ก้าน และใบของต้นไม้นะคะ อ่า ต่อไปข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ ดอกไม้มีหน้าที่อะไร สำหรับดอกนะคะ ในภาพรวมมีหน้าที่สืบพันธุ์ อ่า ภายในดอกก็จะมีเกสรตัวเมียเกสรตัวผู้นะคะ เมื่อ เอ่อ เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียผสม ผสมพันธุ์กันนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นผลนั่นเอง ภายในผลก็มีเมล็ดอยู่นะคะ แล้วก็เราก็นำเมล็ดเนี่ยไปปลูกเป็นพืชต่อไปนั่นเองนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำใบงานที่หนึ่งและใบงานที่สองให้เสร็จนะคะ